ายกับขวาเนี่ย ท่านผู้ชมคิดว่าตัวไหนเป็นตัวแท้ตัวไหนเป็นตัวก๊อปนะครับ ทุกท่านเห็นไหมมันจะสะท้อน ซึ่งมันออกเป็นสีทอง นะครับ เป็น SanDisk Extreme Pro เหมือนกันนะครับ เขียนอะไรทุกอย่างเหมือนกัน แต่มันจะเป็นสีสะท้อนสีเหลืองสะท้อนแสงนะครับแต่ว่า
นี่เขาบอกว่าใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งนาทีหรือหกสิบวินาทีนะครับ
นะการอ่านนี่ต่างกันนะครับ ของแท้กับของก๊อปเนี่ย นะครับ
รายการนี้เป็นรายการที่ให้ความรู้และเคล็ดลับต่างๆ ทั้งในเรื่องของ ไอ ซี ที และการใช้ชีวิตประจำวัน เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดี ทำเองได้โดยไม่ต้องง้อช่าง ถ้าท่านไหนได้ดูคลิปนี้แล้ว ถ้าถูกใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับครับ รายการหนึ่งวันหนึ่งเคล็ดลับกับผมมิสเตอร์พีเคนะครับ ผมพาทุกท่านนะครับ มาดูข้อแตกต่างนะครับของเมม ยี่ห้อ SanDisk นะครับ ว่าตัวไหนของแท้ตัวไหนของก๊อปนะครับ ครับ อันดับแรกนะครับ ให้ทุกท่านเดาก่อนเลยครับว่าระหว่างซ้ายกับขวาเนี่ย ท่านผู้ชมคิดว่าตัวไหนเป็นตัวแท้ตัวไหนเป็นตัวก๊อปนะครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อ่ะเฉลยนะครับ ตัวที่เป็นของแท้นะครับ ก็อยู่ด้านขวานะครับ ซึ่งของแท้เนี่ยนะครับเขาจะมี ข้อสังเกตนะครับอยู่สามอย่างนะครับ อันดับที่หนึ่งเลยนะครับ ตัวโลโก้ SanDisk Extreme Extreme Pro นะครับ Micro เอส ดี เอ็กซ์ ดี เอ็กซ์ ซี เนี่ยตัวเนี้ยนะครับ ก็จะเป็นสีที่ออกสีออกเหลืองๆนะครับ ออกเหลืองๆไม่มีการสะท้อนนะ แต่ของเทียมหรือว่าของก๊อปเนี่ยนะครับ ทุกท่านเห็นไหมมันจะสะท้อน ซึ่งมันออกเป็นสีทอง นะครับ เป็น SanDisk Extreme Pro เหมือนกันนะครับ เขียนอะไรทุกอย่างเหมือนกัน แต่มันจะเป็นสีสะท้อนสีเหลืองสะท้อนแสงนะครับ แต่ว่าตัว เนี่ยเห็นไหมดูยังไงก็ไม่สะท้อนนะครับ อ่าอันดับที่สองสังเกตได้จาก ตัวนี้นะครับ อ่า Syntec Synnex นะครับ ตัวเนี้ยนะครับ ถ้าเกิดเป็นตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะมี อ่าความปลอดภัยสูงนะครับ ในเรื่องของการใช้งานนะครับ ก็คือเป็นพวกรับประกันนั่นเองนะครับ ก็ รับประกันจาก Synnex แล้วก็เป็นสติ๊กเกอร์ของ Synnex มาเลยนะครับ ส่วนตัว ก๊อปนะครับก็ไม่มีนะครับป้ายของ Synnex มานะครับ แล้วก็จะเขียนแค่ เอ สอง for faster app loading นะครับ and นะครับ performance นะครับ ตัวนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับพวกการ ความเร็วนะครับในการโหลดนะครับ เป็นระดับ เอ สอง นะครับ เห็นไหม มันจะแตกต่างกันนะครับ ซึ่งความละเอียด นะครับในการเก็บนะครับ ตัวนี้นะครับถ้าเป็นที่มากับยี่ห้อ Synnex นะครับ Syntec เนี่ยนะครับ ความละความ speed นะครับในเรื่องของกลายเป็น สองร้อยทับเก้าสิบ นะครับ ส่วนตัวก๊อปจะได้แค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เก้าสิบ อ่า ส่วนในเรื่องของอ่า ตัวแพ็กเกจนะครับ ตัวข้างบนนะครับท่านผู้ชมลองสังเกตดูนะ ที่เป็นอ่า Synnex เนี่ยนะครับ ข้างบนเขาจะมีตรงนี้นะครับ อ่าส่วนตัว โฟร์ เค นะครับแท้เนี่ยจะเป็นสี เหลืองทองนะครับ แล้วก็ ยู เอช ดี นะครับ ส่วนตัวก๊อปจะเป็น โฟร์ เค สีขาวนะครับ แล้วก็ ยู เอช ดี นะครับ แล้วก็จะมีอ่า for Android นะครับ ตัวนี้สำหรับพวก Android เนาะ ก็เอาไปพวกโทรศัพท์มือถือพวกเครื่องเล่นอะไรต่างๆนะครับ สามารถใช้ครับนี้ได้เนาะ แล้วก็สัญลักษณ์ของมันตัวนี้ก็เป็นพวกกล้อง GoPro อะไรอย่างเงี้ยนะครับ พวกกล้อง action ต่างๆเนาะ สามารถใช้งานได้ ส่วนตัวนี้นะครับ ยู สาม เหมือนกัน โฟร์ เค เหมือนกัน แต่ว่าเหมาะสำหรับพวกโดรนที่มีความละเอียดสูงๆนะครับ เห็นไหม มันก็จะบอกอยู่แต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ยหมายความว่ายังไงเนาะ ครับ ส่วนแพ็กเกจไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันนะครับ พวกกล้องพวกรูปภาพอะไรเหมือนกันเป๊ะนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่เจ้าตัว ตัวแผ่นใหญ่นะครับ ที่เอาไว้ อ่านเจ้าตัว เอส ดี card นะครับ ถ้าเราสังเกตนะครับ เอาแบบแบบนี้เลย ฝั่งนี้นะครับ ตัวคำว่า SanDisk กับตัวหนังสือพวกนี้นะครับ พวก อะแดปเตอร์ของมันเนี่ยนะครับ จะเป็นสีขาวชัดเลย แต่ถ้าเป็นของแท้เนี่ยนะครับ ตัว หนังสือจะออกสีเทาๆหน่อยนะครับ อ่า นี่เห็นไหม จะออกสีเทาๆ ส่วนตรงนี้จะออกขาวชัดเจนนะครับ ส่วนในเรื่องของการอ่านเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามันจะแตกต่างกันขนาดไหนนะ ส่วนข้างล่างนะครับ ตัวหนังสือคำว่า SanDisk เหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในนะครับว่า มีอะไรแตกต่างกันไหมนะครับ อ่ะโอเคนะครับสำหรับในเรื่องของ อ่า ตัวผลิตภัณฑ์นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูตัวของก๊อปก่อนนะครับ ของก๊อปนี่แกะออกมาปุ๊บมันจะหลุดออกจากตัว พลาสติกเลยเห็นไหม เพราะว่าเขาไม่มีตัวรองอันนี้ให้ก็เป็นตัว ตัวผลิตภัณฑ์นะครับ ที่อยู่ในร่องตรงนี้ นี่ที่อยู่ในร่องตรงนี้เลย แบบนี้ นะครับก็จะหลุด ส่วนเจ้าตัวของแท้นะครับ ถ้าเราแกะออกมาแล้วนะครับ มันก็ยังมีพลาสติกพลาสติกรองอยู่ด้านหลังแบบนี้ เห็นไหม คือทำยังไงก็ไม่หลุด นอกจากว่าเราจะแกะออกมาใช้งานนะครับ นี่คือของแท้ ถ้าเป็นของก๊อปเนี่ยนะครับ มันจะหลุดออกมาอย่างนี้เลย เห็นไหม แกะออกมาปุ๊บนี่ มันจะหลุดออกมาจาก ช่องนี้เลย นี่ เห็นไหม ส่วนตัวนี้ก็ยังติดพลาสติกอยู่เลย เห็นไหมครับ นี่คือข้อแตกต่างนะครับของเจ้าตัว SanDisk นะครับ Extreme Pro หกสิบสี่ กิก นะครับ ของแท้กับของก๊อปนะครับ เวลาทุกท่านเลือกใช้งานก็ต้องดูดีๆนะครับ ว่าไม่ใช่ว่าเราเห็นว่าราคามันถูกนะครับ แล้วเราสั่งซื้อมานะครับ มันอาจจะใช้กับอุปกรณ์เราไม่ได้ นะครับ หรืออาจจะใช้ได้แต่ก็คุณภาพมันไม่เท่ากับของแท้นะครับ อันนี้ก็ต้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แล้วก็ ถ้าเกิดว่าใครนะครับที่ใช้นะครับ สมมุติว่า เอาไปใช้กับมือถือนะครับ มันก็ใช้ได้ทั้งสองนะครับ มัน for Android กับ for iPhone เนี่ยนะครับ อาจจะใช้งานได้ แต่ถ้าพวกนี้มันอาจจะเอาไปใช้กับโดรน หรือว่าเอาไปใช้กับพวกความละเอียดสูงๆ เกี่ยวข้องกับพวก กราฟิกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันอาจจะ สะดุดสะดุดนะครับ แต่ว่าตัวนี้ที่เป็นตัว Extreme Pro ของแท้เนี่ยนะครับ ตัวนี้มันจะในเรื่องของความละเอียดนะครับ ในเรื่องของความเร็ว ในเรื่องของอะไรมันก็จะต่างกันไปนะครับ แล้วก็ในส่วนของ การอ่านก็ยังเป็น แบบเดิมอยู่นะครับ ยังเป็นแบบชั้นเดียวอยู่นะครับ ไม่ใช่แบบสองชั้นเนาะ เหมือนกัน นี่ครับ ด้านหลังเหมือนกัน อ่านเหมือนกัน นะครับ แต่ อ่ะดู เดี๋ยวขอ โฟกัสกล้องนิดนึงนะครับ อ่า อันนี้จะมี สอง ประมาณสองบรรทัดเนาะ อ่านไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ส่วนตัว ตัวนี้ นะครับ อ่า ด้านหลังนี้ ยาวพืดเลย สามบรรทัด มีตัว ซี อี มีอะไรให้เยอะแยะนะครับ เห็นไหม ก็เป็นการอ่านแบบชั้นเดียวเหมือนกัน ตัว อะแดปเตอร์ก็อย่างที่บอกนะครับ ก็เหมือนกันแต่ จะตัวหนังสือจะชัดกว่านะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของการใช้งานเนี่ยนะครับ ผมขอเอาไปใช้งานก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมารีวิวอีกรอบหนึ่งว่าตัวไหนมันใช้งานดี แล้วก็ ความเร็วในการดาวน์โหลด อัปโหลด หรือว่าในการ ก๊อปข้อมูลเนี่ย อันไหนจะเร็วกว่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกรอบหนึ่งเนาะ
ครับตอนนี้นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งติ๊งๆนะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิทยากิรนทมจาก Pk House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Okay. Yeah.